สวัสดีค่ะ ชื่อเยลลี่วสุวี อนันต์บริวารค่ะ เกิดวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ กรุ๊ปเลือดโอค่ะ รหัสนดบห้าสี่เก้าแปดสองค่ะ
ฮัลโหล
พี่เยลลี่ตื่นได้แล้วนะ พี่เยลลี่
ตื่นแล้วครับ ขอบคุณที่โทรมาปลุกนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อพี่เยลลี่หนูเต็มใจ
เยลลี่ชอบไปโรงเรียนด้วยรถไฟฟ้าค่ะ เพราะว่าไม่เคยรู้สึกเหงาเลย ต้องบังเอิญเจอคนนู้นคนนี้เข้ามาพูดคุยได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ทำให้เยลลี่รู้สึกเหมือนมีเพื่อนร่วมเดินทางไปโรงเรียนด้วยกันทุกวันเลยค่ะ เยลลี่ชอบวิชาที่มีงานกลุ่มค่ะ วิชาอะไรก็ได้เลย เพราะว่าเยลลี่คิดว่าการทำงานเป็นทีมสำคัญมากๆเลยค่ะ เยลลี่นะคะชอบทั้งการวางแผนแล้วก็การแก้ปัญหา ซึ่งเพื่อนๆเองอ่ะก็น่าจะชอบทำงานกับเยลลี่ แต่ว่าบางทีอ่ะเยลลี่ก็ต้องขอโทษจริงๆนะ เพราะว่าอาจารย์อ่ะเขากำหนดจำนวนคนในกลุ่มมาเท่านี้ทำให้เยลลี่อยู่กับทุกคนไม่ได้ กีฬาหรอ อะไรก็ได้ชอบหมดเลยลุยๆมันๆ เยลลี่ชอบกินบราวนี่ค่ะ แต่ว่าหลังๆเบื่อแล้ว คนเอามาให้เยอะเกินอะ เวลาว่างเนี่ย เรื่องงานกิจกรรมมาขอให้บอกเลยนะ เยลลี่เอาหมด เยลลี่อ่ะชอบเพราะได้เจอคนเยอะดี อืมแล้วด้วยความที่เยลลี่อ่ะไม่ใช่สาวหวานออกจะห้าวๆหน่อยๆ ก็เลยชอบมีน้องๆเพื่อนๆผู้หญิงเข้ามาคุยด้วยเยอะกว่าผู้ชายอ่ะ <laughs> ถ้าถามว่าเยลลี่ชอบแบบไหนมากกว่าหรอ อืม ได้หมดเลย